สวัสดีครับผมก๊อฟ แม่ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดินเล่นๆเฉยๆตามข้างถนนตามเลียบทางด่วนทั่วไป เพราะว่า วันนี้ก็ จะเป็นตัวดีหรือไม่ดีอ่ะสำหรับดีกว่านะครับสำหรับคนที่ชอบ PvP สาย PvP เนี่ยแรง 1,500 2,500 ผมว่าทุกคนอาจจะดีใจแต่ถ้าคนสายเก็บหรือว่าทั่วไปก็คงเก็บสวยงามอะครับนะไม่มีอะไรมากถ้าคนไม่ได้ PvP ก็คงไม่ได้สนใจกันนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ Com Day ของเดือนนี้ก็คือเจ้า Zigzagoon Galarian จะสังเกตได้ว่า ช่วงนี้ Galarian จะระบาดหนักใน pokemongo นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเชื่อมโยงไปในภาคหลัก ของ Nintendo Switch นะ อย่ารอช้าเลยดีกว่าตอนนี้ 11 โมงแล้ว ผมต้องรีบดูเกมก่อนว่า มีใครเปิดไข่หรือยังถามว่าตอนนี้ผมเวล 50 แล้วเปิดไข่ทำไม นะไม่ต้องสงสัยเลย นะครับมันต้องมีเวล 55 แน่นอนนะในภายภาคหน้าเพราะว่า หลายๆคนก็คงตันแล้วนะครับในตอนที่เวล 50 เนี่ยผมว่าเต็มหลายคนแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเปิดไข่ก่อนนะ เดี๋ยวมารู้กันว่าโบนัสของเจ้า Zigzagoon เนี่ยมันเยอะขนาดไหน โอเคตอนนี้ผมอยู่สวนสาธารณะวังทองหลางแล้วนะครับทุกคนดูตามแผนที่ดิเป็นไง สวนเขียวกระจีเลยปะละ ไม่มีคนขอถอดแมสนะตอนนี้ 11:25 นาทีนะครับ ผมก็เปิดไข่ แล้วก็มีเสาเราก็ลองเปิดรั้วครับมันบอกอยู่ได้3ชั่วโมงเนี่ยเปิดเล่นๆผมไปดูมาแล้วนะโบนัสสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเปิดรั้วเปิดอะไรก็3ชั่วโมงแหละนะ แต่ที่น่าสนใจอ่ะก็คือการลบมอนเว้ยเพราะที่จริงเนียนมันจะให้วันอังคารเฉพาะ6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งอ่ะเราสามารถลบมอนแล้วก็ได้ candy คูณ2ใช่ป่ะแต่คราวนี้มันมายัดใน Com Day เว้ยผมว่าดีนะแต่ที่น่าเสียดายอ่ะที่มันไม่มีเลยเนี่ยมียากมีเย็นเหลือเกินคือ ลดระยะฟักไข่ทุกคนว่าไหมมันน่าจะเพิ่มมาด้วยนะเว้ยไหนๆโบนัสแม่งก็มีตั้งเยอะแยะแล้วโบนัสตีบอสเพื่อให้มอนมาเกิดรอบๆเสา มันขายบัตรชัดๆเนียนเนี่ยเฮ้ยลืมเลยเดี๋ยวดูยิมก่อน ว่ามีที่ว่างว่ะ เย็ดดู มีที่ว่างครับทุกคนเอ้าอันนี้ผมใช้โกพัทจับอย่างเดียวเลยนะ ไหนๆก็ มียิมให้ยืนแล้ว เราก็ต้องโชว์ shiny Zigzagoon ไงโคตรเท่ Zigzagoon เดี๋ยวค่อยโวเดี๋ยวค่อยโวเราไม่รีบ ตัวนี้ CP น้อยก็คงไม่โวอะครับนะ ถึงโวไปก็คงไม่มีคนเทรด ส่วนระยะเวลาในการโวร่างกาลาเลียนก็เหมือนเดิมอ่ะ 11 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีระยะเวลาในการจับทำไมว่า 11 โมงยันบ่าย 2แล้วก็บ่าย 2ยัน 5 โมงเย็น ทุ่มหนึ่งเพื่อ นะก็คือหลอกขายบัตรอะครับทุกคน เนียนมันเดี๋ยวนี้หัวการตลาดดีเกินดีเกิน มันก็เอาตัวเก่าๆเนี่ยมาขายใหม่ นะครับไอ้ Zigzagoon เนี่ย มันก็คือร่างธรรมดานั่นแหละ แต่แค่เอามาขายว่าไอ้เหี้ยมดเยอะเหลือเกิน พออยู่ไปอยู่มาเสือกย้ายถิ่น ไปกาลาเลียน แปลงร่างได้ซะงั้น กลายเป็นพังพาด
ครูมือนักเรียนเขาบอกห้ามสัก แต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามสักตรงไหนผมก็เลยสัก
ตัวสำหรับเอามา PvP กันนี่ ผมว่าสาย PvP ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เดี๋ยวลองโวล่างเล่น ๆ สักตัวดีกว่า ขอ search Zigzagoon ตัวเก่านะครับว่ามี IV ดีๆไหม เก่าๆนี่ก็มี PvP ผมเก็บไว้1ตัวนะ แล้วก็ไอ้ร่างธรรมดานี่ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยลองแล้ว ไอ้ก่อนหน้านี้โวไปแม่งก็ไม่ให้เว้ย นั่นก็ไม่โวดีกว่า โวร่างกาลาเลียนเนี่ยแหละดีแล้ว อย่าไปเสี่ยงกับร่างธรรมดา ร่างธรรมดาเก็บไว้หรูๆ แต่กาลาเลียนแม่งเท่กว่าวะ ร่างนี้หายากนะ แต่ก่อนต้องไปฟักไข่เฉพาะไข่7 โลเท่านั้น ส่วนเอามาให้จับธรรมดาเนี่ยมันไม่ให้จับหรอก เนียนก็กะให้เราแบบเดินจนขาขวิดอ่ะ เดินแล้วเดินอีก เดินแล้วเดินอีกอ่ะ
Liu Yadong from the People's Republic of China, of Marc Tur from Spain, and Germany's Jonathan Hilbert.
ดูความเท่ของมันครับ พังพาดกลายเป็นท้าพิเศษอัสแตรกไม่ใช่อัสแตรกต้องออกเสียงให้ดี นี่เราก็มีสาย PvP ละหนึ่ง เดี๋ยวดูดิวันนี้มันมี quest อะไรให้เราทำไหม quest อะไรวะเนี่ยเพิ่ม10 ครั้งนะครับ จับร่าง Galarian Zigzagoon 30 60 แล้ว 100 ก็จะได้น้ำหอม ส่วนอันนี้วันของแมลง ผมยังไม่ได้โวนะ เก็บไว้โววันหลังๆนะ เดี๋ยวต้องหาตัวดีๆก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวดีเปล่า ถ้ามีตัวดีๆก็จะโวเล่นสักหน่อยอะครับ นะประมาณ 90 อะ IV 90 95 98 อะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีสักตัว quest นี้ได้อะไรวะเนี่ย ได้แมลงนะ ช่วงนี้ช่วงจับแมลงอยู่ นะครับ ใครที่ขาดแมลงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแมลงตัวหายากๆ ไอ้พวกผึ้งเงี้ย ผมแนะนำเลยนะ จับเยอะๆ ยิ่งไอ้ตัวเมียเนี่ย หายากเหมือนกัน ไม่ได้หาง่ายๆนะตัวเมียเนี่ย ยิ่งตอนนี้มีปล่อย shiny ด้วยสุดอะ ไม่เท่าไหร่ลบ ส่วนบัตรผมไม่ได้ซื้อนะครับ นะไอ้พวกบัตร19 บาทนะ399โกเฟสมึงจะขายไปถึงไหนมึงขายแล้วขายอีกแต่ใครจะซื้อให้ผมก็ซื้อได้นะไม่ว่ากันซื้อได้เต็มที่เลยนะครับซื้อส่งมาได้เลยนะ มาเป็นเพื่อนกับผมนะครับ แล้วก็ ซื้อแล้วส่งมาใครเป็นเพื่อนกับผมอยู่ ซื้อแล้วส่งมาได้เลยไม่ว่ากันใครบังเอิญซื้อแล้วส่งมาชื่อผิดก็ไม่เป็นไรถึง quest จะยากลำบากยากเย็นขนาดไหนคุณซื้อมาให้ผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะนี่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็ได้ shiny มา1ตัวนะ เดี๋ยวไปรอใกล้ๆหมดเวลากันดีกว่าครับว่าวันนี้ ผมจะได้ shiny แล้วก็ได้ร้อยหรือเปล่าหรือว่าจะมีคนผ่านมาแถวสวนวังทองหลางแห่งนี้แล้วยังจะมีคนมาเทรดกับผมหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เทรนเนอร์ขาดแคลนเหลือเกินกะจะมาเทรดด้วย ก็ไม่มีคนเทรด ที่จริงแต่ก่อนแถวสวนวังทองหลางเนี่ยเขากะจะปลูกเป็นยิมมิวด้วยแต่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มิวทูอ่ะบัตรดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนไม่ฟาร์มกันใหญ่เลยแบบว่าไอ้เหี้ยโหวตโหวตโหวตแบบเฮ้ยตรงนี้ต้องเป็นยิมมิวทูนะ แต่ไม่สำเร็จว่ะ นะถึงสำเร็จเฮ้ยอะไรสั่นๆวะอ๋อตัวเกิดที่ไปตกใจถึงจะขอกันอะไรก็แล้วแต่นะครับความเขียวตรงเนี้ยก็ช่วยอะไรยิมนี้ไม่ได้เพราะว่ามิวไม่มากะจะแบบตีแถวบ้านง่ายๆสบายๆก็ไม่มีมิวเกิดสวนแห่งนี้ก็ยังไร้ซึ่งมิวทูจนมันไม่มีมิวทูบัตรดำอีกต่อไปนะครับก็ไม่แรงอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าตีกันพุนไปหมดแล้วแล้วก็ช่วงที่ปล่อยมิวทู shiny เนี่ย มึงตีกันยับเลย โอเคครับเดี๋ยว เราไปดูช่วงประมาณบ่ายกว่าๆครับเดี๋ยวผมขอจับก่อนแล้วกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมแถวเนี้ย ตอนนี้ก็ บ่ายโมง50 แล้วนะครับกำลังจะหมดเวลาของเจ้า Zigzagoon ซึ่งอยู่ในภูมิภาคกาเรียน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าผมได้ shiny กี่ตัวนะครับพิมพ์คำว่า shiny ไป ตอนนี้เครื่องกูก็รวนแล้ว ได้ 4 ตัวกำลังสวยๆครับ ผมยังไม่ได้เช็คว่ามี IV เท่าไหร่มั่งนะ ยังไม่รู้ว่าได้ตัวดีๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดู เฮ้ย ตัวนี้ก็มาไว้ก่อนใช้ได้ ผมก็ไม่รู้ว่า stat มันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยังจับน่าจะไม่ถึง100นะ เดี๋ยวผมต้องไปดู quest ด้วยว่า quest มันได้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ใช้โกพัทจับอะครับ เครื่องร้อน เครื่องกูเริ่มไปแล้ว สังเกตได้ว่ามันจะช้าๆเนิบๆนะ ไม่ต้องตกใจ มันก็คือเครื่องกำลังจะไปอะครับ
แต่ก่อนเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง
โอเค มีเท่านี้แหละ น่ารุ้นตัวหนึ่ง ลองแคปไปดู แล้วเราก็มาแอป PokeGen นะครับ เพื่อเช็คดูว่าสมรรถภาพมอนเนี่ย มันดูดีหรือว่าใช้ได้หรือเปล่า IV 100ผมยังไม่มีนะ ต้องถามนะครับว่ามี IV 100ยังนะ เอ้า เครื่องก็ยิ่งจะค้างๆอยู่ด้วย PvP ลีก 1,500 ได้ 2,500 ได้ลีกเดียว 2,500 แต่ ความน่าจะเป็นมันอยู่ที่ 54-99% อันนี้เราไม่เสี่ยงก็เก็บไว้ดูต่างหน้าก่อนนะครับ ยัง สองจิตสองใจอยู่ เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับเจ้า Zigzagoon Galarian ตัวนี้ ได้ IV 100 shiny กันกี่ตัวครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกผมหน่อย อยากรู้เหลือเกิน ผมได้แค่ 4 ตัวเอง100ก็ไม่มี อยากรู้เหลือเกินว่ามีสวนอื่นที่ไหนเปล่าว่าจะปล่อย100หรือ shiny เยอะขนาดนี้หรือเปล่า นี่สวนวังทองหลางขนาดเล็ก เล็กแค่ ประมาณ 500 เมตรอะยังมีขนาดนี้ 4 ตัวผมว่าเหลือๆนะครับสำหรับผมที่ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเทรดหรือเปล่า แล้วก็สำหรับสายบินนะ ไอ้พวกบินนะมึงอย่ามาตีแถวนี้บ่อยนะ ช่วงบ่ายๆเช้าๆเนี่ยชอบตีกูลงจังเลยนะลาดพร้าวเนี่ย นะครับ เดี๋ยวกูจะแฉให้หมดนะ จะ ประจานตรงหน้าเพจว่ามึงเนี่ยมาตีกูนะครับเพราะกูไม่เห็นคนตีเลย
ใจเย็นละไอ้ทิดเออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวน้อยๆคนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ซื้อเสื้อผมด้วย ที่ golf_mawa ใน INSTAGRAM นะ เข้า INSTAGRAM นะเว้ย เข้าที่อื่นไม่เจอ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ